อันนี้ได้ ตอนนี้มา ทัศนศึกษาอุทยานเขาคลังนอกศรีเทพเพชรบูรณ์ ถ้ามีบุญเดินถอดรองเท้าจะเย็นเจี๊ยบ ทีแรกเหยียบร้อนเลยนะโยม
ครับ
เพราะเราขา
ใช่ ลองถอด
ต้องถอดด้วย
ตากแดดมันนั่นมันเย็นเฉยเลย
เย็น นี่ครับข้างนอก
ดีรวยดังกองอะไรน่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ถอดรองเท้าบางคน
ไม่ร้อน เย็นดิ
ใช่
วิ่งกลับมาเลยมันเดินไม่ได้
ไม่ร้อนนะ เย็น เย็นไม่ร้อนไม่จะร้อน
เขาตั้งไว้อย่างนี้
เนี่ยโยมตรงนี้ เนี่ย เขาจะทำถนนมาจากนู่นน่ะเห็นไหม
อ๋อตรงเนี่ย
เอาถนน
ครับ ญาติโยมครับวันนี้ก็ นะครับมาที่เพชรบูรณ์นะครับคลังนอก
มันตรงเลยนะน่ะ
นะครับ
เขาอ่ะ
อุทยานเขาคลังนอก
เป็น อุทยานศรีเทพนะครับเป็น จดมรดกโลกแล้วนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทย นะครับ นี่ครับโดยรอบเลยนะครับ
ที่สองของโลก อินโดนีเซียเป็นที่หนึ่ง
นะครับนี่ครับ
ด้านทิศใต้นี่เขาจะรูปปางเปิดโลกไปแล้ว
ข้างล่างนี่ยัง ไม่ลงนะ ไม่ได้นะ
โอ้พี่เขาต้องทำอะไรสักอย่าง
เนี่ยด้านนี้